เบื้องหลังความสำเร็จของสวนแตงกวาก็คือนักธุรกิจ Giffarine ท่านนี้ครับ คุณปัญญาแกเป็นทั้งเกษตรกร พ่อค้าและนักธุรกิจ Giffarine เป็นผู้บุกเบิกสวนเกษตรนอกฤดู ยกระดับรายได้ให้เกษตรกรในย่านนี้มาแล้วหลายปี ชื่อเสียงของแกนั่นแหละครับ ดังพอๆกับสสในสภาโน่นแล้วล่ะครับ ไหนคนดังผู้ทรงเกียรติมาเผยเคล็ดลับความสำเร็จของสวนแตงกวาให้ฟังหน่อยดิ
ก็พอดีเป็นลูกค้ารถไถอะครับ พอดีผมรับจ้างไถที่ก็พี่เขาเรียกมารับจ้างไถที่นี่ครับ ก็เลยได้รู้จักกันครับ ที่บ้านมีรถไถด้วยแล้วก็ทำผักเองด้วยครับ ก็ทำผักเยอะอยู่ก็ได้พอมีรถไถแล้วพี่เขาเรียกมาช่วยไถที่ที่ไร่เนี่ยครับ ก็ได้รู้จักกันครับ ผมเริ่มใช้ก่อนนะครับ เริ่มใช้อยู่ประมาณ 2 ปีแล้วเห็นว่า สินค้าดีมีคุณภาพเราก็เลย พอเริ่มไถที่เราก็เริ่มบอกลูกค้ารถไถด้วยครับ ครับว่าของดี น่าใช้อย่างเงี้ยครับ ครับเพราะว่ารถไถจะมีตู้ลำโพงด้วยฮะมีเครื่องเสียงก็จะมีแผ่นพับของเกษตรยัดไว้ในตู้ลำโพงด้วยครับ ก็คือไปด้วยกันกับแผ่นพับ ผมว่ามันเป็นอาชีพอะพี่ เหมือนเราขายอาชีพให้กับเขาเลยนะ ถ้าเกิด ไปขยายงานด้วยตัวอื่นอะบางทีเงินหมดเขาอาจจะหยุดใช้ แต่ถ้าเกิดขยายงานด้วยเกษตรเงี้ย มันเป็นอาชีพไงยังไงเขาก็ต้องซื้อใช้นะครับ เขาเริ่มปลูกผักเขาก็ต้องซื้อปุ๋ยซื้อยาใช้ฉีดแล้วครับ
ก็ยังไม่มั่นใจเท่าไหร่อะค่ะ พอได้ลองใช้ก็รู้สึกว่าดี ผลผลิตก็ได้ดี มันจะเกิดเชื้อราเยอะมาก แล้วผลผลิตจะได้ไม่นาน ก็ลองทดลองดู เห็นน้องแนะนำก็ว่าเออน่าจะดี ก็เลยลองใช้มาตลอด ทั้งแปลงเลยค่ะ
อ๋อที่ตะวันตกเนี่ยนะครับ เกษตรกรเนี่ยปลูกพืชแบบหลายอย่างมากเลยครับตั้งแต่หอมแบ่งถั่วพริกนะครับหัวไชเท้าเยอะมากเลยครับนะครับซึ่งตัวผมเนี่ยนะครับก็เข้ามาดูแลในพื้นที่ตัวนี้นะครับซึ่งเริ่มจากคุณปัญญาก่อนนะครับซึ่งตัวคุณปัญญาเนี่ยนะครับ เป็นคนที่ส่งเสริมในผักในพื้นที่นี้นะครับ แล้วก็คุณปัญญาก็ได้มาแนะนำการใช้กับพี่แมวนะครับผมก็ได้เข้ามาดูแลแปลงนี้ให้ก็พบว่าแตงเนี่ยก็เจริญดีนะครับแต่ที่เรามาติดตามเนี่ยคุณปัญญาอยากให้เขาปรับสูตรให้เป็นนะครับให้เหมาะสมกับฤดูแล้งซึ่งของผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยมีตัวหลักนะครับก็คือตัวท็อปเอ็นตัวนี้นะครับ เป็นตัวหลักเพราะว่าท็อปเอ็นเนี่ยเป็นปุ๋ยแบบค่อยๆละลายไงนะครับจะทำให้แตงเนี่ยทนแล้งแล้วก็เก็บผลผลิตได้ดีนะครับอย่างแปลงเนี่ยถึงที่เราเห็นภาพจากการถ่ายทำใช่ไหมครับว่าลูกเขาตรงแล้วเก็บได้นานนะครับแล้วพี่เขาเนี่ยได้นานกว่าคนอื่นนะครับถ้าไปดูแปลงข้างๆเนี่ยตอนแล้งเนี่ยทำยากมากยิ่งอากาศแปรปรวนอย่างเงี้ยครับมันค่อนข้างจะโทรมครับเพราะว่าจากเราอาจจะเช็คจากราคาตอนนี้ก็ได้จะเห็นเลยพี่เขาได้ราคาสูงนะครับก็แปลว่าชาวบ้านยังผลิตไม่ได้แล้วของเราผลิตได้นะครับ
แตงกวาเป็นพืชล้มลุกหมุนรอบได้ไว ลำต้นเป็นเถาเลื้อย ชอบพิงเสา ความสูงเต็มที่ก็ประมาณ 2 เมตร ยิ่งยืดเถาได้สูงเท่าไหร่ ก็ยิ่งทำให้เก็บผลิตผลได้นานขึ้น ซึ่งพี่แมวเธอบอกว่าตั้งแต่เปลี่ยนมาใช้ปุ๋ย Giffarine บำรุงทุกช่วงการเจริญเติบโต แตงกวาเพียง 3 ไร่ของเธอก็งอกงาม ได้ผลผลิตดี จนกลายเป็นเศรษฐีย่อมๆแถวนี้ไปแล้วล่ะครับ ที่สำคัญใช้ปุ๋ย Giffarine น่ะกำไรหลายต่อ ทั้งรายได้จากการขายผลผลิต เงินคืนจากการซื้อปุ๋ย แถมยอดซื้อที่สูงลิ่ว ก็ทำให้พี่แมวและ upline ได้เที่ยวต่างประเทศกับ Giffarine มาแล้วด้วยเว้ยเลิศสุดๆเลิศฟินเวอร์
เน้นๆเลยคือ Giffarine ค่อนข้างครบในทุกแร่ธาตุที่พืชต้องการนะครับ แบบถ้าเกิดเรามาเลือก Giffarine แล้วเราไม่ต้องไปซื้อจากท้องตลาดมาเพิ่มนะครับก็คือพอเวลาเราแนะนำกับสมาชิกสมาชิกก็จะซื้อของ Giffarine ได้ทุกอย่างเลยโดยไม่ต้องไปเอาจากท้องตลาดมาเพิ่มครับข้อดีคือนะครับ ยังไงเวลาคนปลูกพืชปลูกผักขึ้นมายังไงก็ต้องใช้นะฮะตั้งแต่พืชเกิดจนพืชตายนะครับแต่ถ้าเกิดเราไปขยายงานด้วย สิ่งอื่นเนี่ย เวลาใช้ถ้าเกิดรอบไหนที่ตังหมดคนก็หยุดซื้อได้ฮะแต่ถ้าเกิดปลูกผักลงไปแล้วถึงเงินมีไม่มียังไงก็ต้องใช้นะครับ กู้เงินมาก็ต้องยอมนะครับก็เลยเป็นข้อดีเพราะว่า เวลาฉีดมันจะค่อนข้างเร็วนะครับ7 วันฉีดครั้งหนึ่งทำให้หมดเร็วแล้วก็ซื้อใหม่ไวนะครับเพราะว่ามันเป็นผักอายุสั้นนะครับ ก็ทำให้แต่ละแปลงเนี่ยจะมีพื้นที่ค่อนข้างเยอะนะครับเวลาฉีดเขาใช้ปุ๋ยยาค่อนข้างเยอะด้วยนะครับ พอค่อนข้างเยอะแล้วมันจะหมดไวแล้วก็ได้ยอดไวขึ้นนะครับถ้าเกิดเวลาผมพูดผมค่อนข้างมีความรู้เรื่องผักเยอะครับเวลาเราไปเล่าให้ใครฟังเขาจะค่อนข้างเชื่อถือมากกว่านะครับกับการที่คนไม่ได้เป็นเกษตรกรแล้วไปขยายงานนะครับ เพราะว่าเวลาเราพูดปุ๊บมันจะตรงประเด็นที่เขามีปัญหาอยู่นะครับอย่างถ้าเกิดเรารู้ว่ามันเป็นหนอน เราก็บอกเขาว่าช่วงนี้เป็นหนอนเขาก็จะโอเคตรงตามที่เขาเป็นนะครับ ยอดมีเพี้ยเราไปบอกเขาว่ามีเพี้ยอย่างเงี้ยเขาก็ตรงประเด็นแต่ถ้าเกิดคนที่ไม่เคย ทำเกษตรกรเนี่ยเราไปบอกปุ๊บยอดหงิกอาจจะบอกว่าเชื้อราพอผิดประเด็นปุ๊บแล้วมันก็จะ ความเชื่อถือมันหายไป นะครับเพราะเกษตรกรเขารู้แหละว่าแตงอาการเนี้ย มีเพี้ยอยู่แต่ถ้าเกิดเราไม่ใช่เกษตรกรเราเข้าไปขยายงานเนี้ย บอกอาจจะเป็นเชื้อราได้เงี้ยความเชื่อถือมันจะหายไปครับเราใช้เองอย่างถ้าเกิดเราไปขยายในแตงเนี้ยเราบอกว่าถ้าเกิดเราใช้โบโลแคลเสร็จแล้วลูกจะตันน้ำหนักดีเงี้ยครับ เพราะว่าเรามีความรู้เรื่องเนี้ยเขาก็จะเชื่อนะครับเพราะว่าเราพูดโดยตรงเพราะว่าเกษตรกรเดี๋ยวนี้นะครับค่อนข้างจะความรู้เยอะนะครับ มีนักวิชาการเกษตรมาให้จากหลายที่นะครับถ้าเกิดเราพูดผิดแต่อย่างเดียวเนี่ยเขาจะจับเราได้นะครับถ้าเกิดเราไม่ใช่ เกษตรจริงๆแล้วมาขยายงานแบบสุ่มสี่สุ่มห้าเงี้ยเราพูดอะไรผิดสักอย่างหนึ่งหรือว่าประโยชน์ของแมกกาซิงสักอย่างหนึ่งนะครับว่ามันผิดไปเงี้ยเขารู้แล้วนะครับเขาก็จะจับเราได้ว่าคุณไม่ใช่เกษตรแต่คุณมาขยายงานอะไรเงี้ย ตอนแรกเลยที่ ผมใช้ ของ Giffarine นะครับ ความรู้ผมก็ยังไม่มีนะครับว่าไอ้เจ้าแมกกาซิงเนี่ยมันทำอะไรบ้างโบโลแคลทำอะไรบ้างนะครับก็จะได้อาจารย์นะครับมาช่วยเสริมเรื่อง ความต้องการของพืชว่าได้แคลเซียมแล้วพืชเป็นยังไงได้แมกกาซิงแล้วพืชจะทำยังไงต่อกับแมกกาซิงนะครับ ก็จะได้ความรู้ตรงนี้ครับแล้วก็มาช่วยปรับสูตรในช่วงฤดูร้อนฤดูฝนฤดูหนาวครับให้ตรงตามว่าพืชสมควรได้รับอะไรมากอะไรน้อยในแต่ละฤดูครับ อย่างช่วงฤดูร้อนใช่ไหมครับ แตงจะโตช้าและลูกร่วงในช่วงฤดูร้อนนะครับก็จะมีตัวเสริมนะครับตัวเสริมที่จะเป็นท็อปเอ็นกับเจมิเนตเข้ามาช่วยในช่วงฤดูร้อนนะครับ แต่ถ้าเกิดมันเปลี่ยนฤดูอย่างเงี้ยอาจารย์เขาจะมาแนะนำเพิ่มเติมว่า ควรเอาอะไรออกเอาอะไรเข้าใหม่นะครับ เทคนิคนะครับผมก็จะใช้แบบอาชีพเดิมนะครับเพราะว่าผมจะมีอาชีพเกี่ยวกับ รับจ้างไถที่ด้วยเพราะที่บ้านมีรถไถนะครับว่าเราไปรับจ้างไถที่เนี่ยก็จะเป็นลูกค้าประจำกันที่สนิทกันอยู่แล้วนะครับเราก็จะชวนเขาใช้ผลิตภัณฑ์เกษตรของ Giffarine ด้วยครับเพราะว่าเรามั่นใจอยู่แล้วว่า ผลิตภัณฑ์ดีนะครับเพราะว่าผมทดลองใช้มา2 ปีแล้วครับ ครับที่มีความประทับใจนะครับเพราะว่า ด้วยเรื่องราคาด้วยนะครับเพราะว่า ผมลองประเมินจากราคานะครับมันจะแพงตอนซื้อแต่ว่าเวลาเราใช้เนี่ยราคาประหยัดนะครับผมได้ไป ค่อยๆมาหารต่อถังต่อเป้ดูแล้วนะครับราคาไม่ได้แพงกว่าท้องตลาดเลยนะครับและคุณภาพใช้เห็นผลตามนั้นครับสมมติว่าเราใช้ปุ๋ยเลี้ยงต้นก็คือเลี้ยงต้นจริงโตไวทันตาเห็นนะครับ สิ่งที่ได้จาก การขยายงานนะครับได้เงินครับแน่นอนเป็นรายได้ ลองนะครับหรือว่าได้เกือบจะ พอใช้ในการผ่อนรถไถ ในใช้ชีวิตประจำวันนะครับเพราะว่าก็จะได้เดือนหนึ่งประมาณ 20,000 กว่าบาทนะตอนนี้นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่คือได้คือได้ไปเที่ยวนะครับได้ไปเที่ยวญี่ปุ่นเพราะว่าถ้าเกิดผมขับรถไถแล้วผมจะเอาเงินตัวเองไปซื้อตั๋วสัก 40,000 50,000 ผมคงไม่ทำนะครับเพราะมันเป็นการสิ้นเปลืองแต่อยู่ในนี่ทำแล้วได้เงินด้วยได้เที่ยวด้วยภูมิใจครับ
อ๋อประทับใจมากค่ะ มันใช้แล้วมันดีมีผลผลิตเยอะ ใช้แล้วยังมีเงินหมุนเวียนเข้ากระเป๋าได้ มีปันผลนะคะ ภูมิใจค่ะ ผลผลิตดกมาก
ปุ๋ย Giffarine สูตรเด็ดสำหรับสวนแตงกวาก็นี่เลยครับ Top N Grow Max 15 15 15 และโมเด็ม